มีน้องมิลินมาด้วยนะครับวันนี้ น้องมิลินไปไหนครับวันนี้ นี่ตลาดคนเยอะมาก ดูเอานะครับ
งวดนี้งวดนี้
เดินสำรวจข้างหลังด้านหลังก่อน ว้าววิวสวยมาก ที่เราข้ามมาครับฝั่งนั้นที่เราข้ามมา วัดสะตือ รถแตรวง เริ่มทำงานแล้วครับ
จ้าถึงวันจ้ะ
วันนี้เรามาทำบุญแก้บนนะครับ มีน้องมิลินมาด้วยนะครับวันนี้ น้องมิลินไปไหนครับวันนี้
ไปวัดอะไรคะ
ไปวัดอะไรคะวัดสะตือ
ไปไหนจ๊ะ วัดสะตือมาทำอะไร
แก้บน
แก้บน โอ้วันนี้คนเยอะ วันนี้วันเสาร์มีตลาดนัดด้วยนะครับ
มะลินขาย
คนเยอะมาก ตลาดนัดคนเยอะมากเลยครับวันนี้ เราก็มาลงตรงนี้นะครับ เรามาลงตรงนี้ วัดสะตือ เนี่ยถือเองมานี่ มาถึงแล้ว เดินเข้าวัดกันเลยครับ มันจะมีของขายเยอะมากครับวันนี้ วันนี้วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ ที่31เดี๋ยวเราจะไปตั้งของ ที่โต๊ะแก้บนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาของไปตั้งวาง โต๊ะแก้บนก่อน วันนี้คนเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะวางของแก้บนต่างๆครับ
เอาแล้วกินออกเอาตะกอนเทปออก นอน
ของแก้บนก็จะมีหลายๆอย่างนะครับ มีหัวหมู ขนมจงขนมจีนกล้วย ไข่ต้มนะครับ วันนี้เราไข่ต้มมากับขนมจีน จีนน้ำยา ถวายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรอธูปหมด เราก็จะมาลากัน แล้วก็จุดธูป เสียงรูเสียงเลขด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเลขอะไร
เราท่านทั้งหลายก็อย่าได้ลดอย่าได้ละอย่าได้พลาดโอกาสที่ดีงาม นะเราก็มาสร้างบุญร่วมกัน
ระหว่างรอเราก็จะมาไหว้พระ กันตรงจุดนี้นะครับ
เยอะจัง อ๋อ ไอ้ไม่เล่นด้วยเหรอ
อ๋อนับผิดคน
อ๋อ
เราต้องห้าเนาะ
เออ
เออนี่นับ
ลืมก็สิ
ให้ลินมาไหว้พระเหรอคะ
พูดด้วยพูดได้แล้วไม่เล่นพูดได้แล้วค่ะ
วันนี้ไม่ได้ใส่ถ่านมาเหรอคะ
<laughs> วันนี้ที่นี่วัดอะไรคะ วัดสะตือค่ะ พูดสิลูกวัดสะตือค่ะ เก่งมากเอาไปไหว้กัน เดินตาม
ทำบุญลงศพมาครับสะเดาะเคราะห์ เดี๋ยวเราแผ่นทองไปแปะองค์พระ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ รถแตรวง เริ่มทำงานแล้วครับ ทีนี้เหรอเดินแวะเข้าไปข้างหลังนะครับ นี่ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวของกินนะครับ เราจะเดินไปท่าน้ำกัน
แล้วก็มีตัวนี้ อันนี้250แต่ตัวนี้
หรือไม่เดี๋ยวฝากก็โทรไป
ตรงไปก็จะเป็นท่าน้ำ ท่าน้ำก็จะมีให้อาหารปลา โอ้นี่น้ำขึ้นเยอะเนอะ ดู ประตูระบายน้ำขึ้นเนี่ย น้ำขึ้นเยอะมาก และนี่คือสะพานข้ามไปฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกัน ว้าว วิวสวยมาก สองข้างทาง เดินลุยกันต่อครับ มาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
ใส่รองเท้า ใส่แกบัวใช่ปะเป็นรอยรองเท้าแกบัว
ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ ฝั่งนี้ก็มีของขาย
ป๊อปคอร์นถุงละ20 บาทนะคะมีเค็มหวานช็อกโกแลตนะคะ อร่อยนะคะคั่วใหม่เลยค่ะ
วัดไก่จ้น อันนั้นที่เราข้ามมานะครับ ฝั่งนั้นที่เราข้ามมา วัดสะตือ มองมุมนี้ก็สวยไปอีกแบบ เห็นหลังองค์พระนะครับ อยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเรามาถ่ายธูปกันครับ ธูป น่าจะหมดละ ถ่ายธูปว่าได้เลขอะไร ดูเอานะครับ
งวดนี้งวดนี้
มาสร้างกุศลเอาไว้
ไข่ไหม้เลย
เหรอ
น่ะดูเลยไอ้ดูกระทะไอ้นั่นเลยตะกร้าดิ
บุญที่เราได้ทำกุศลความดีบุญบารมีที่เรา
ข้างล่างมันเป็นถาดไข่ไง
จะได้มีโอกาสได้อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ
ไฟมันหมดแล้วมันไปไหม้รังไข่กระดาษไง
เออ
ดีว่าบุญที่เราได้มีโอกาสได้
เดินไปควันโกะเลย
อ่ะ
มาวัดสะตือเนี่ย
ดีนะไม่ไหม้หมด
ถ้าลมแรงๆอ่ะไฟลุกอ่ะ
เอาบุญใหญ่ที่สุดในวัดจะมีบุญอะไรที่ใหญ่กว่าบุญกฐินมีไหมชั่วโมง
เลขอะไรจ๊ะ
จะเป็นที่มี ได้มาทำให้กับ
จ้า200จ้ะ
ตลาดในพื้นที่
จ้าถึงวันจ้ะ
ไม่ใช่ อ๋อหมก
เออ ถั่วต้มมาให้ออกมาเอา
ไหลก้างจ้า
จ้าเลยครับ
3 อย่างร้อย
เดี๋ยวตังเรียนเอามาปิ้งไปก่อแทนพี่
เอาเป็ดทอด
ผักอะไรอ่ะผักเป็ดครับ มันกรอบ
เคยได้ยินเสียง
ซ้ายมือนะครับรถรางครับ
ง่ายสนุกไหม ดูหน้าแล้วน่าจะสนุกมาก
ปวดฟัน
สนุกมาก
หนูลมนี้ไปแล้วใหญ่จังเลยเอาไหม
กลับแล้วกลับแล้ว ไม่ได้มาเดินตลาดข้างนอกเลย